โปรแกรม Just Do It ครูมาจะอธิบายก่อนว่า Just คืออะไระคะจัสก็คือครูมาจะสอนท่าออกกำลังกายต่างๆก่อนทำยังไงนะคะให้ถูกต้องแล้วก็วิธีที่ผิดก็คืออะไรนะคะทุกคนต้องเรียนรู้ก่อนนะคะก่อนที่จะไปเข้าโปรแกรมดูอีกนั่นก็คือทำไปพร้อมๆครูม,คมาเลยประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึง่งติดต่อที่ Li n e Add i x Pack Club นะคะจะมีแอดมินส่งโปรแกรมออกกำลังกายให้ทุกคนนะคะยังไงครูก็ขอฝากโปรแกรมนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ